เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันถึง part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์มันมีเปิดหลายอย่าง มันมีเปิดแบบปรับได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไงกับอีกอย่างหนึ่งปรับได้ทุกอย่าง ก็ <coughs> มีคนถามว่าเปิดยังไงไอ้ที่มันปรับเวลได้ ปรับ เวลสัตว์ได้เยอะๆ ก็เห็นในคลิปของผมก็มันเยอะกว่า ก็คือไม่ได้เปิดแบบ ในตัวเกมอ่ะ มันเปิดแบบใช้โปรแกรมอ่ะ โอเค เรามา ทดสอบ เอ้ย ทดสอบดิ เราจะเปิดให้ดูวิธีโหลดวิธีอะไรเราจะ บอกทุกอย่างเลย โอเค โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลย ตอนแรก อันดับแรกก็ต้อง โหลดตัวเซิร์ฟมาก่อน โอเค ผมจะ พาไปดู นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เว็บลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน แล้วก็ไปที่หน้าดาวน์โหลด มันจะเขียนดาวน์โหลดตรงเนี้ย เนี่ย ดาวน์โหลด กดเลย เสร็จแล้วก็ จะมาตรงหน้านี้ นี่ไง ส่วนของดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์มา ตัวสร้างเซิร์ฟ กดตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นนะ โอเค โหลดมา โอเค ไฟล์ไม่ใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ 3.3 MB นิดเดียว ไม่ใหญ่หรอก โอเค แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ไม่ใหญ่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ โอเค ผมก็โหลดมาไว้ที่หน้าแล็ปท็อปละ ก็ ทำการแตกไฟล์ครับ ไฟล์มันก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ มีอะไรเยอะแยะมากมาย โอเค แล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาอันหนึ่ง เอาพวกทั้งลายทั้งหมดเนี่ย ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ ผมก็ใส่ไว้เรียบร้อยละ โอเค นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ สร้างเซิร์ฟ ตัวสร้างเซิร์ฟมันจะเป็นตัวนี้ ตัวหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นรูปไขควงประแจเนี่ย ตัวเนี้ยสร้างเซิร์ฟ โอเค แล้วก็กดเข้าไป มันอาจจะ run อะไรสักพักหนึ่ง น่าจะนานอยู่ โอเค อันนี้ run ผม run เรียบร้อยละ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้สำหรับหน้าตาเซิร์ฟเวอร์ ปรับแต่งทุกอย่าง ปรับแต่ง เวล ปรับแต่ง ไอเทม ปรับแต่งอะไรเงี้ย โอเค แล้วก็มาดูหน้าตาของมัน อันแรกก็ ชื่อเซิร์ฟ ไม่ใช่ชื่อเลย มันเป็นชื่อ ที่ตัวเซิร์ฟอะ อัน แล้วก็เราก็มาตั้งเกี่ยวกับ ตัวเกม เราต้องมีตัวเกมก่อนนะ เนี่ยตัวเกม เราต้อง มีตัวเกมด้วยไม่ใช่ไม่มีสร้างเซิร์ฟไม่ได้นะมันต้องอิงตัวเกมด้วยมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช้ตัวเกมก็สร้างได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ต้องมีตัวเกมด้วย แล้วก็ ตัวเกมก็อยู่ใน Steam แหละ <laughs> แล้วก็เลือกไป ไฟล์ก็ประมาณนี้ที่อยู่ของมันที่อยู่ของเกมเราก็เลือกตัวนี้แหละ ก็จะหน้าตาอย่างนี้ โอเคเราก็มาดู ส่วนต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์ที่ เราจะ ตั้งชื่ออะไรก็ว่าไปคูณร้อยคูณพันคูณหมื่นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่เราอยากสร้างอันนี้ก็ อะไร IP admin เราก็ไว้ สั่งคำสั่งอะไรเราก็พิมพ์เข้าไป เราต้องเป็นเข้าเป็นแอดมินก่อนต้องมีรหัสก่อนโอเค อันนี้ก็จำนวนคน เราก็สัก1,000 คนก็ได้เราก็เอาคนเยอะๆไม่ใช่นะเยอะเกิน <laughs> เยอะเกินก็แหลกตายเลย มันเต็มที่น่าจะ100 คน120ของมันเต็มที่คือ127ก็ สุดๆของเซิร์ฟอะถ้าจะเยอะกว่านั้นก็คงจะ ไม่ไหวเซิร์ฟน่าจะแหลกตายแน่เลยอันนี้ก็เป็นคำ ตอนเราเข้าเกมอะมันจะบอก ตรงเนี้ยเราก็พิมพ์ไป จะบอกผู้เล่นใหม่ว่าอะไร สวัสดีอะไรเงี้ย เราเซิร์ฟคูณเท่าไหร่ก็ว่าไปแต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะภาษาไทยพิมพ์ไม่ได้ โอเคแล้วก็ข้ามไป อันนี้อะไรไม่รู้ เหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนของ PVP น่าจะเป็น PVP มั้งเนี่ยใช่ป่ะ น่าจะใช่ PVP เวลา กำหนดเวลาอะไรเงี้ย PVE PVP อะไรเงี้ย โอเคเราก็ ผ่านอันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้อันนี้ไม่รู้ โอเคอันนี้ส่วนของผู้เล่น ส่วนของผู้เล่นเราก็ปรับแต่งพวก EXP ค่าประสบการณ์อะไรเงี้ยจะเอาคูณเท่าไหร่ คูณ1คูณ100คูณ1,000คูณหมื่นคูณแสน คูณ10ส่วนมากก็คูณ3ไม่คูณ5ที่เซิร์ฟกำลังเหมาะ คูณ1ก็ พวก Official เงี้ยเซิร์ฟจะคูณ1นั้นก็ โหดอยู่ <laughs> คูณ1น่าเล่นน่าสมดุลน่าจะอยู่คูณ3ไม่คูณ3คูณ5ก็ประมาณนั้น ผมว่าคูณ1ก็หนุกดีนะไม่ก็คูณ3กำลังหนุกกำลังได้ นี่ก็ปรับแต่ง พวก ความหิวความเหนื่อยเลือดอาหารอะไรเงี้ย ผมก็ปรับไว้ที่ 0.1 หิวจะช้า เลือดลดน้อยๆ กำลังลดน้อยๆ <laughs> โอเค แล้วก็ไปส่วนต่อไป ส่วนนี้จะเป็นของสัตว์ เลี้ยงเราอะ ก็ EXP เท่าไหร่ อยากได้เท่าไหร่เยอะๆก็ใส่ไป ค่าป้องกันอะไรก็ผมก็ใส่แค่1พอ เพราะว่าไม่อยากจะให้มัน น้อยเกินหรือเวอร์เกินอะไรเงี้ยผมไปเล่นเซิร์ฟจริงมันจะลำบากไงก็เลยเล่นเอาแค่นี้เอาแค่ผมปรับเนี้ยแค่ อันนี้จะเป็นความเชื่องของสัตว์แค่นั้นเอง ก็คือจับไวขึ้นแค่คูณ10จะคูณ100คูณ1,000ก็ได้คุณจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ใส่ได้เยอะแยะ โอเคแล้วก็ฐานนี้ก็โอเคละ โอเคอันนี้ในส่วนของ อะไร เกี่ยวกับ ไอเทม เกี่ยวกับของเกี่ยวกับ แบบ จะปรับ ฟันต้นไม้เงี้ย จะปรับได้1ชิ้นก็ได้ หรือจะเอาได้เยอะ10ชิ้น เก็บหินได้10อันอะไรเงี้ยเก็บเบอร์รี่ได้10อันแล้วก็ปรับไปคูณ10คูณ100คูณ1,000อะไรก็ว่าไป อะไรโอเคผมก็ปรับไปแค่คูณ10แล้วแหละ ถ้าเยอะกว่านั้นมันไงเก็บบนหินไล่100อันเงี้ยหนักพอดี วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ออกไม่เอาเอาแค่10ปกติผมก็เห็นเซิร์ฟเขาปรับแค่คูณ3ไม่คูณ5ประมาณนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เอาแค่3กับ5ก็พอสำหรับเปิดเซิร์ฟอะ ถ้าจะเล่นเองก็คูณเท่าไหร่คูณก็คูณ <laughs> อะไรเงี้ยอะไรแบบนั้น อันนี้ในส่วนของไอ้ช่องเนี้ย จะเป็นในส่วนของรายละเอียด จะปรับ ได้แบบ เป็นชิ้นๆไปเลยจะเอาแบบพิเศษเยอะๆแบบน้ำมันอะไรเงี้ยปรับ คูณ100อะไรเงี้ยได้100อันฟันทีได้100อันเงี้ย ก็ว่าไป <laughs> อันนี้ในส่วนของยิบย่อยรายละเอียดยิบย่อย โอเคแล้วก็ดูต่อไป อันนี้เป็นส่วนของวันเวลา เราก็ปรับผมแค่ปรับแค่ตอนกลางคืน ให้ไวแค่คูณ10หรือไม่คูณ100ก็คือไม่อยากมันมืดนานไงมองไม่เห็น ก็ปรับไว้แค่กลางคืนกับกลางคืน จะปรับเร็วก็ได้สักคูณ1เอ้ยไม่ใช่ดิคูณ3คูณ4อะไรเงี้ย ก็ไม่อยากให้มันมืดนานแล้วก็ปรับความสว่างมืด เดี๋ยวมันจะมืดนาน โอเคแล้วก็ ในส่วนนี้ไม่รู้ผมยังไม่เคยปรับ อันนี้เป็น skill ปรับแต้ม skill ปรับเลเวล เราจะอยากได้ไวๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องกลัวเราก็ปรับเวลก็ได้ เนี่ยในส่วนของเวล อันนี้เรา ก็มีคนถามว่าเอ้ยทำไมเวล200 300อะไรเงี้ยก็ปรับในส่วนนี้แหละ เวลจะ ได้เยอะ ถ้ากดบวกเข้าไปอ่ะเนี่ย เครื่องหมายบวก ก็คือสร้างเวลไปเรื่อยๆ201 202 203อะไรเงี้ย ตอนแรกมันเวลประมาณ 70 หรือ 80นั่นแหละตอนแรกที่ ตั้งของมันอยู่ ผมก็เพิ่มเข้าไปเยอะๆ <laughs> เพิ่ม200เลย อันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ส่วนของปรับ ค่าประสบการณ์ที่มันจะเวลจะอัพไง นี่มันน้อยๆก็อัพเวลก็จะอัพไวขึ้น อัพไปแป๊บเดียวฟัน ตีสัตว์ตัวเดียวตายอัพเลยเวล200 ประมาณนั้น <laughs> โอเค อันนี้ก็อันถัดไปก็จะเป็นส่วนของ สัตว์เลี้ยงเรา LV ของสัตว์เลี้ยงของเรา เราก็เหมือนกันครับ ปรับ ไว้ที่ เวล200เหมือนกัน ผมก็บวกไว้ที่เวล200จะเวล300 400ก็ได้น่ากดไปเถอะกดบวกไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็ค่าประสบการณ์ไง ปรับไว้ที่1ก็ได้ จะได้อัพไปไว ฟันทีเดียวก็เวล1อะไรประมาณนั้น ก็ไว้ทดสอบเฉยๆไงผมไม่ได้ว่าจะคีย์เซิร์ฟเป็นจริงเป็นจังอะไรไงนี่แค่ทดสอบเซิร์ฟทดสอบเฉยๆ ก็ไว้ทดสอบเล่นๆอะไรอย่างนี้ โอเค ล่างก็ไม่รู้ <laughs> มันคืออะไรไม่รู้ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับการสร้างเซิร์ฟ ต่อไปเราจะคีย์เซิร์ฟละ โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับรายละเอียดยิบย่อยปรับได้ทุกอย่าง แล้วแต่ จะปรับ โอเคแล้วก็ไปเปิดเซิร์ฟครับก็กดตัวนี้ กด start เริ่มสร้างเซิร์ฟ กดเลยมันก็จะเป็น หน้าตา run ขึ้นมาแบบนี้ โอเคก็ นานสักหน่อย น่าจะนานอยู่ส่วนเซิร์ฟเวอร์กินเข้าไปเท่าไรประมาณ4 3 จิก 4 จิกกินแรมไปนะประมาณนั้น กินเยอะเหมือนกัน แนะนำว่าถ้าจะเล่นก็มีแรมสัก16 จิกแล้วกัน <laughs> ถ้า8 จิกผมว่ามันกึ่มๆไปอ่ะ8 จิกอะแรมเครื่องเนี่ยเราต้องเปิดเซิร์ฟเองแล้วเราก็ต้องมานั่งเล่นเอง ก็คือมันกินเยอะ ตัวเซิร์ฟก็ประมาณ3-4 จิกละตัวเกม อีกก็3-4 จิกก็ พอดีอะ <laughs> กับหมดอะ8 จิกอะโอเคแล้วก็น่าจะมีแรมสัก16 จิกก็กำลังดีสำหรับเปิดเซิร์ฟแบบเปิดที่บ้านอะไรเงี้ยไงเปิดเซิร์ฟที่บ้าน ก็ เราไม่ใช่ colo นะถ้าเรามี colo เราก็ปรับไปส่วนนี้ได้ ผมลืมบอกเลยเดี๋ยวส่วนนี้เนี่ย ส่วน นี้ไงเนี่ย ถ้ามี colo เราก็เลือกอะไร IP colo ของเรา มันจะขึ้นมา อันนี้ผมจะคีย์ในส่วนของแลน เล่นในบ้านกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่กับเพื่อนในบ้านอะไรเงี้ยไงจะเป็นอันนี้อยู่ในแลน แล้วก็อันนี้ก็เป็น IP ของ Hamameshi เราก็ เอา IP Hamameshi ไปบอกเพื่อนไงประมาณ4คนมั้งเล่นได้อะมัน IP มันได้แค่นั้นเอง4คน5คนมั้งประมาณนั้น โอเคก็จะประมาณนี้ แล้วก็รอเปิดเซิร์ฟรอเซิร์ฟมันติดก่อน โอเค สร้างเซิร์ฟเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยตัวหนังสือแบบเนี้ย ประมาณแบบนี้แหละบางคนอาจจะไม่ขึ้นไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะประมาณนี้ มันก็กินแรมประมาณ3 จิกกว่าสำหรับเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟแบบนี้ กินแรมเยอะนะไม่มีแรมน้อยอย่าไปคีย์อย่าไปสร้างเลยดีกว่า <laughs> เล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่าง่ายดีโอเคแล้วก็ทดสอบเข้าเซิร์ฟดู ทดสอบเข้าเซิร์ฟ มันจะคีย์นานหรือคีย์ไม่นานนี่มันขึ้นอยู่กับแรมอะถ้าแรมเรามีแรมเยอะก็ แป๊บเดียวคีย์แป๊บเดียว โอเคเซิร์ฟของเรามันจะอยู่ในแลนนะ เปิดที่แลนได้เลยก็คีย์ผ่านแลน ถ้าไปหาที่อื่นไม่เจอนะ <laughs> โอเคแล้วก็ ชื่อนี้เองนี่ชื่อเซิร์ฟที่เราตั้ง10 คน ping 32 ping หน่อยเดียวเอง โอเคแล้วก็จอยเข้าไป ไม่น่าจะนานนะ ถ้าแรมเยอะมันจะโหลดไวอะแป๊บเดียว แรมน้อยมันจะโหลดช้า โอเคแป๊บเดียวจริงๆบอกแล้วให้ซื้อแรมเยอะๆ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับการสร้างเซิร์ฟ เล่นเองเล่นกับเพื่อน เล่นอะไรกับใครก็ว่าไป เห็นไหมสัตว์จะเวลร้อย เวลร้อย อัพได้ เยอะแยะ อัพ โอ้โหเพียบเลย เวล200 120 135 118เอ้ย218ดิ ก็มันจะบวกเข้าไปอ่ะแบบจับเวล10เงี้ยมันก็จะบวกขึ้นไปอีก200อ่ะก็คือเป็น210ก็จะประมาณนี้ทรัพยากรเราก็ปรับไปคูณ10ก็คือ คูณ10ก็ ประมาณ ทุบหินทีนึงก็ จะได้ประมาณเนี้ย มันจะเฉลี่ยกันไปอ่ะ ถ้าเก็บหิน ได้คูณ10ก็คือ10ชิ้นเลยเนี่ย10ชิ้น ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการสร้างเซิร์ฟ <laughs> ก็จะประมาณนี้ ส่วนความแตกต่าง ของเซิร์ฟ เนี่ยอันนี้คือสร้างอีกอย่างหนึ่ง อันนี้มันจะปรับได้น้อยไงก็คือความแตกต่าง ปรับเวลไม่ได้มั้งผมก็ไม่เคยสร้างอย่างนี้เหมือนกันก็คือมันปรับไม่ค่อยได้ไงผมก็ไม่เอาอ่ะมันได้น้อย ไม่มันต้องเยอะๆ <laughs> โอเคก็ จบแล้วครับกับการสร้างเซิร์ฟแบบปรับเวลปรับทุกอย่างได้โอเคครับถ้าช่วยก็ชอบ <laughs> ถ้าชอบก็ช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืม ติดตามรับชมคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อาจจะเป็นการอัปเดตใหม่ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับผม